สวัสดีจ้า ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านดูนะคะก็วันนี้นะคะณะนิวก็พามาที่จังหวัดสิงห์บุรีทุกคน วันนี้จะมาที่ตลาดต้นไม้นะครับทุกคนมาซื้อต้นไม้นะคะก็ว่างๆไม่ได้ทำอยู่บ้านเนาะก็ หาต้นไม้ซื้อปลูกดีกว่านะคะมีเฉพาะวันอาทิตย์ทุกคนวันอาทิตย์ตลาดต้นไม้เขามีจริงๆแล้วเขาเปิดตั้งแต่ตี5 6โมงเลยแต่ว่าเรามาเนี่ย9โมงแล้วก็แหละแต่วันนี้ฝนแบบว่า เหมือนฝนจะมาแล้วก็เลยไม่ร้อนเท่าไหร่ก็สามารถเดินได้อยู่ถึงเที่ยงแล้วทุกคนนะประมาณนี้นะก็คนเยอะมากแล้วก็ร้านขายของเยอะมากส่วนเรื่องที่จอดรถนะก็นั่นแหละรถก็จอดเนี่ยข้างถนนอย่างเงี้ย จอดข้างถนนนะแล้วก็หาซอกหาซอยจอดเอาเงี้ยคือจอดยากเลยมันติดถนนนะทุกคนมันแบบอย่างเงี้ยแล้วแบบถ้าเราข้ามไปข้ามมาอย่างเงี้ยอาจจะต้องระวังนิดนึงนะฮะก็นั่นแหละตามนี้โอเคก็เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าเป็นยังไงนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ต้นนี้สวยมาก10,000จุกๆนี่ก็สวย สวยมาก สวยมาก อันนี้สวย มีกระบองเพชรใดๆด้วยนะฮะ แบบพืชผักสวนครัว มีพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับมีกระทงกระถาง วันนี้จะซื้อยา อันนี้กับอันโน้นลาล่าแมลงสาบเลี้ยงรากกับกำจัดแมลงนะก็เนี่ย มีเครื่องปลูกต่างๆเยอะเลย กระถางเยอะเลย นะฮะ อุ้ยน่ารักมากใส่อย่างเงี้ยน่ารักมาก คนก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกไม้บอนนะพวกเป็นบอนเป็นไม้ใบไม้ด่างต่างๆทุกคนก็มีเยอะมาก นะฮะก็นั่นแหละตอนนี้คือเลือกไม่ถูกเลยนะฮะก็พยายามดูราคาแล้วก็เปรียบเทียบร้านกันนะก็ว่าอันไหนถูกกว่าก็เอานั้นนะฮะคนนี้คือฝั่งตรงข้ามนะเพราะเรายังไม่ได้เดินเข้าไปเนาะ ฝั่งตรงข้ามก็มีเยอะมากเหมือนกันนะคะ นี่แน่มีพวกบอนไซด้วยทุกคนบอนไซแบบน่ารักมาก นะคะ ดึงตา มีโต๊ะเก้าอี้ขายด้วยนะคะ นี่เขาขายทุกคนไม่ได้นั่งฟรีๆนะเขาขายนะ อันนี้ขายนะจ๊ะ นี่ เออ น่ารักมาก มีขายป้ายใดๆป้ายเยอะแยะ แบบนี้ก็มีนะจ๊ะดอกไม้แบบสวยๆงามๆอันนี้แบบ อันนี้เป็นของปลอมนะทุกคนก็สวยดีนะ มีขายเยอะแยะเลย ถึงสี่แยกแล้ว งงมากจากตรงนู้น มาถึงนี่ มีเฟื่องฟ้าด้วยสวยมากเลยเนี่ย นี่นะคะ ได้ นี่ นี่ นะคะ อะไรวะต้นอะไรวะพวงครามสวยมากนะคะ เยอะแยะเลย บอนอีกแล้วจ้า บอนอีกแล้วจ้า เป็นไม้แบบผลไม้เป็นไม้ยืนต้นก็มีนะจ๊ะเยอะแยะเลย นะคะ พืชผักสวนครัวก็มีนะจ๊ะ กะเพราใดๆ ดูสิ เขียวชอุ่มเวอร์ กล้วยไม้ก็มี10,000 บาท สวยมาก คนตอนนี้คือเริ่มบางแล้วสิ้นสุดกับตลาดต้นไม้นะจริงๆมีตรงนั้นนิดนึงนะจ๊ะฝั่งโน้นเนาะ โอเคเนี่ย จากตรงเนี้ยเหมือนตรงนี้เหมือนตลาดสดทุกคนตลาดวัดตลาดจากแล้วก็นู้น ตรงนู้นคือถึงนู่นอะถึงเทคนิคอะ คนสิงห์บุรีก็จะรู้ว่าตรงเนี้ยกับเทคนิคอะมันห่างไกลขนาดไหนคือมันยาวไกลมากทุกคน โอเคตอนนี้ก็ ครบแล้วนะฮะฝั่งนี้เดี๋ยวเราจะข้ามฝั่งนู้นกันนะฮะไป ได้แล้วหนึ่งต้นเสน่ห์จันแดง คือที่บ้านไม่มีแล้วอยากได้มานานแล้วก็เลยโอเคซื้อจบ ตอนนี้คือหนักมากเวอร์ เพราะมันต้นใหญ่แล้วก็กอเยอะอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ต้องไปหา หม่อมแม่นะจ๊ะฝากก่อนเพราะว่าหนักเกินโอเคนะคะกระบองเพชรก็มีเยอะแยะเลยแคคตัสนะฮะ ร้านนี้เราซื้อเยอะเราซื้อบ่อยอยู่นะเราเคยมาซื้อบ่อยอยู่ ได้มาหนึ่งต้นนะจ๊ะเป็นฤาษีผสมเนาะที่บ้านไม่มีสีนี้จริงๆก็ไม่อยากซื้อเลยเพราะว่ามันแค่หักกิ่งปักก็ได้แล้วแต่ว่าเราไม่มีก็ต้องซื้อนะจ๊ะโอเคไม่เป็นไรเนาะ ไปต่อจ้ะ หนักมาก น่ารักมากอันนี้ น่ารักมาก มีปลาด้วยมีปลาด้วยนะจ๊ะ ได้อีกหนึ่งต้นจ้ะเป็นพยัคฆ์หมอก คือเห็นตามคาเฟ่แล้วเขาปลูกไว้สวยดีก็เลยซื้อบ้าง ไป นี่มีพวกเฟิร์นใดๆ คือที่ซื้ออันนี้เพราะว่าเราชอบสีม่วงๆทุกคนตอนนี้กำลังอินกับสีม่วงนะจ๊ะก็เลยหาแบบต้นไม้สีม่วงๆไปปลูกนะจ๊ะโอเคไป ตรงนี้ก็จะเป็นโซนแคคตัสนะจ๊ะเยอะแยะเลย นี่ก็มาอีกฝั่งนะจ๊ะทุกคนฝั่งที่แรกเดินฝั่งนู้นเนาะวันนี้ก็มาตอนนี้ก็มาฝั่งนี้แล้ว โอเคไปเรื่อยๆบอลอีกแล้ว อันนี้สวยมากเป็นแบบ บัวบกโขด ได้มาอีกหนึ่งนะจ๊ะเป็นคลาริบบิ้นทุกคน พ่อค้าป้ายยามากก็เลยซื้อมานะฮะโอเค คนก็วันนี้ก็จะมาสรุปนะฮะว่าตลาดต้นไม้สิงห์บุรีเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างก็ เท่าที่ดูนะส่วนใหญ่แล้วจะมีบอน 80% เป็นบอนส่วนใหญ่เป็นบอนนะจ๊ะ 80% เป็นบอนหมดเลยเพราะว่าตอนนี้บอนกำลังมาแรงทุกคนแล้วแบบราคาแบบ แตะไปแบบหลักพันหลักหมื่นอะไรเงี้ยทุกคนแบบโอ๊ยไม่มีเงินซื้อนะจ๊ะก็ตอนนี้ก็แบบ หมดแล้วเหมือนกันวันนี้หมดประมาณ500กว่าบาทนะจ๊ะก็โอเค ก็ถ้าเกิดก็เรียนเชิญทุกคนที่ใครอยู่จังหวัดสิงห์บุรีก็มาซื้อต้นไม้ได้นะจ๊ะที่นี่เนาะตลาดต้นไม้สิงห์บุรีนะจ๊ะตรง ฝากครอบครองแล้วกันเนาะถนนเส้นนี้นะก็นั่นแหละยาวไปนู่นเลย โอเค ก็บ๊ายบาย บ๊ายบาย